สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 11 จากเมื่อวานนี้ 15 เป็นขาลงอีกแล้ว แล้วก็เป็นลูกผสมนะเดี๋ยว 11 เดี๋ยว 14 เดี๋ยว 15 ให้อารมณ์เหมือนกับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับทั้งนี้ห้ามลืมค่ำคืนนี้เราจะมีทั้งตัวเลข Non-Farm แต่เป็น Non-Farm ของเดือนกันยายน แล้วก็ตัวเลข Initial Jobless Claims การยื่นสวัสดิการการว่างงานคนอเมริกันครั้งแรก จะออก 20นาฬิกา30 นาทีเวลาไทยนะครับ บรรยากาศโลกคริปโตวันนี้แน่นอน Bitcoin ณขณะนี้ยืนเหนือ 90,000 ดอลลาร์สหรัฐ และไม่มากก็น้อยหนึ่งในเหตุผลที่ตลาดจับตาก็คือ ผลประกอบการหุ้น Nvidia นะครับล่าสุดโชว์กำไรไตรมาส 3 พุ่ง 65%รายได้เนี่ยจากเดิมนักวิเคราะห์คาดการณ์ 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลปรากฏออกที่ 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรสุทธิอย่างที่เรียนขึ้น 65%หรือ 31,910 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วน guidance หรือการประเมินไตรมาสต่อไปเนี่ยบริษัทบอกว่าไตรมาสต่อไปคาดจะมีรายได้ 65,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถามว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะอะไร guidance หรือการประเมินว่าไตรมาสต่อไปยอดขายยังเทน้ำเทท่าเนี่ยมันก็ไม่มากก็น้อยทำให้ตลาดคริปโตคิดว่าถ้า AI ไปได้ ถ้าหุ้นเทคไปได้คริปโตก็ต้องไปได้นะเพราะชิปต่างๆนะสายขุด พวกข้อมูล on chain พวก trading bot ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมใช้ Nvidia นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าฟองสบู่มันแตกล่ะเป็นไปได้ไหมนะก่อนหน้านี้ก่อนผลประกอบการออกมาเนี่ยมีแต่คนบอกว่าฟองสบู่ AI ใกล้แตกแล้ว แต่ล่าสุดทาง CEO คุณเจนสันแกบอกว่าฟองสบู่ยังไม่แตก เราขายต่อเรายังขายเทน้ำเทท่าต่อขายดีนะฟองสบู่เนี่ยเพื่อนจะแตกหรือไม่แตก เข็มที่เราต้องระวังคือเข็มของเฟดนะเฟดถ้า FOMC 10 ธันวาคมไม่ลดดอกเนี่ยเฟดอาจจะเป็นต้นตอฟองสบู่นะครับ เพราะอะไรไม่ใช่ว่า AI ไม่ดีนะแต่บริษัทเทคต่างๆเนี่ยการขยายกิจการแน่นอนมาจากการกู้ยืมนะกู้ยืมมาซื้อชิป แต่ถ้า สมมุติยกตัวอย่าง Nvidia คืออสังหาริมทรัพย์ นะถ้าเฟด ไม่ลดดอก ดอกเบี้ยก็สูง คนซื้อยากซื้อน้อย แถมข้าวของแพงนะสุขภัณฑ์โถส้วมไม้เฟอร์นิเจอร์ พื้นนู่นนั่นนี่แพงเนี่ย โอกาสขยายก็ยาก นะครับ เพราะนั้น หลักๆเลยเนี่ย ยอดขายดีก็จริง ดูเหมือน AI ฟองสบู่ยังไม่แตกก็จริง แต่สำคัญสุด เฟดคือ daddy ทุกสถาบัน นะ ทีนี้ หนึ่งในบุคคลที่วันนี้หลายคนจับตา และเป็นบุคคลที่เรียกว่า เป็นสาย short คุณชายสาย short คุณไมเคิลเบอร์รี่ หลายคนจับตาเพราะอะไร ล่าสุดคุณไมเคิลเบอร์รี่เนี่ย แกค่อนข้างกริ้วเกี่ยวกับผลประกอบการ Nvidia แกออกมาโพสต์บน X ตอนประมาณ 7 โมงเช้าเวลาไทย บรรทัดที่ทำให้หลายคนสะดุ้งเนี่ยเพื่อน คือบรรทัดที่แกบอกว่า "True end demand is ridiculously small. Almost all customers are funded by their dealers." นะแปลง่ายๆคือ ความต้องการที่แท้จริงเนี่ย โคตรน้อยเลย ลูกค้าเกือบทั้งหมดเนี่ย ได้เงินจาก dealer หรือได้ทุนจากตัวแทนจำหน่าย นะครับ คือ แกพูดเป็นนัยยะว่า ไอ้หุ้น Nvidia ที่ผลประกอบการดียอดขายเทน้ำเทท่าเนี่ย มันเป็นเพราะ dealer อัดฉีดเงินให้กับลูกค้ารายย่อย นะ ตรงนี้หมายความว่าอะไร สมมติ สินค้าของ Nvidia คือสินค้าที่ขายที่แมคโคร Big C Lotus Carrefour นะ Big C Makro Lotus Carrefour คือ dealer นะแล้วตอนนี้ dealer ในความคิดของคุณไมเคิลเบอร์รี่เนี่ยเขามองว่า กำลังแจกคูปองนะแจกคูปอง 100,000 บาท ให้กับร้านของชำร้านอาหาร ใครก็ตามที่ต้องการซื้อของเนี่ย มาเอาของได้เลย ให้ฟรี 100,000 บาท ขายได้แล้วค่อยมาคืน นะหรือให้คูปอง 100,000 บาท เป็นแบบเชื่องไว้ นะ พอเกิดขึ้นแบบนั้นเนี่ยแน่นอนของที่แมคโครของที่บิ๊กซีเกลี้ยง นะของของ Nvidia ทำให้แน่นอน ดูเหมือนกับว่าเฮ้ยโกดังก็เกลี้ยง Nvidia ของผลิตไม่ทัน ยอดขายเทน้ำเทท่า หุ้น Nvidia ก็พุ่ง นะครับ แต่พอไปตรวจสอบผลประกอบการ ร้านค้าร้านของชำต่างๆเนี่ย ยอดขายไม่มี ของเต็มบ้าน นั่นคือสิ่งที่ คุณไมเคิลเบอร์รี่ กำลังพยายามเชื่อมโยง ถามว่ามีมูลไหม มีมูล แต่เชิงลึกเนี่ยเพื่อน เราตรวจสอบไม่ได้ คนเดียวที่รู้ คือ Nvidia แล้วก็ 2 คนที่รู้นะ Nvidia กับบริษัทตรวจสอบบัญชีของ Nvidia PwC นะครับ เพราะนั้น ความกลัวว่า AI Bubble เนี่ยยังมีไหมยังมี นะและค่ำคืนนี้ เราจะเห็นเบาะแส การจ้างงานในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะ เวลาแยกหมวดหมู่ว่า งานอย่างพวกงานเทคเนี่ย มันถูกจ้างเพิ่มหรือมันลดลง และถ้าเบาะแสชี้ว่าการเลิกจ้างเพิ่มขึ้น แต่หุ้น AI พุ่งเอาพุ่งเอาเนี่ยเพื่อน มันอาจจะทำให้ตลาดกลับมากังวลเรื่องกระแส AI Bubble หรือเปล่า เพื่อนๆที่ตามข่าวนี้ตามผลประกอบการ Nvidia คิดยังไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปสุดดาวกลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไป BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นามแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆ ต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบ อย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวย ใครจะจน ใครจะหลุด ใครจะไป เรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไป HA จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้มอยู่ในมือก็ถือต่อไป GA จะแค่หมาเห่าหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใคร